สวัสดีค่ะวันนี้ m อ็ก็จะพามาแนะนำรถ6ลิตรนะคะยก2.5ตันค่ะคันนี้จะเป็นโตย้ตารุ่น6 FE 25นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้20ทูาูงที่3เมตรนะคะเดี๋ยวเราไปชมตัดี้กันเลยค่ะเสาจะอยู่ที่3เมตรนะคะคันนี้จะเป็นทูปีด้วยนะคะ สามารถก็มาเทสสินค้านะคะล้ที่หน้าร้านเอ็นของเราได้เลยนะคะ ได้เป็นประบบเกียร์ออโต้นะคะประมาณนี้นะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม,าถามาถที่เบอร์โทร0 8 1 8 3 0ป9 0 9นะคะติดต่อหาคุณจินโร,าาร,าารได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ